วันนี้นะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะฮะ ถึงที่หมายแล้วนะครับผม
เร็วๆ เอายางก่อนบอย
นะ
เอายางลองก่อน
ไม่เป็นไรหรอก แตกหรอก
ได้เปล่า
โอเคครับผมเราก็มาถึงหน้างานใหม่แล้วนะฮะ นี่นะครับผมประมาณสามสิบไร่นะฮะขุดสระสองไร่ ขุดสระสองไร่ โอ้บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ไอเสือ เสือ กัดกูนะเว้ย บรรยากาศดีนะฮะ อยู่เขต อำเภอมะขามนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทางอำเภอมะขามด้วยนะฮะ ก็คลิปอาจช่วงนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะประมาณสี่ห้านาทีเจ็ดนาทีแปดนาทีนะครับ เพราะว่าอัดยาวกว่านั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้กลับบ้าน ผมต้องใช้อินเทอร์เน็ต มือถือลงคลิปเอานะครับ พออัดคลิปยาวมากมันก็ลงยากนะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันในเก๋งอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ